ผิดที่คิดเกินเลยไปไกล ผิดที่รู้แต่ใจดึงดันแต่ก็ผิด
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
เรื่องการผ่าตัดมันเป็นเรื่องของเมียผม แต่เรื่องหัวใจอ่ะ มันเป็นของเมียคุณ
อย่างนี้ก็แปลว่ามีการขโมยหัวใจของคุณพัดไปใส่ให้คุณนารันอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ แล้วดีไม่ดีนะ บางที คุณพัดอาจจะถูกทำให้ทุกคนเข้าใจว่าตายแล้ว เพื่อจะได้เอาหัวใจไปให้นาลัน จะไปไหน
โอ้ยจะมาจับฉันไว้ทำไมฉันจะไปกับคุณกวิน
คุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นน่ะ เกมเนี้ยปล่อยให้พวกมันไปตีกันเอง ส่วนคุณก็อยู่ที่นี่เตรียมตัวรอปลอบใจแฟนคุณดีกว่า
อ้าวพี่วินไปพบลูกค้าเหรอคะ พี่วินเป็นไรคะ
เป็นไรอะ หรือว่าจะเกี่ยวกับพี่พัดเฮ้ย
พี่วินคะ พี่วิน พี่วินอย่าเพิ่งไปค่ะพี่วิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ยรีบตามพี่วินไปเร็ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยคุณ
โอ้ยฉันก็ไม่รู้แต่ดูท่าพี่วินจะโกรธมากเลยอะถามอะไรก็ไม่ยอมตอบรีบไปเร็วทันฉันว่ามันต้องเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นแน่ๆเลยอะไปเร็ว
เออ
เร็วๆสิ
ผมมาพบคุณหมอชยางกูลครับ
นี่โรงพยาบาลนารันใช่ไหม
ใช่
แล้วที่มันมาทำไมอะ
เดี๋ยวเชิญคุณกวินที่ชั้นห้านะคะ
พี่
อ้าวน้องทันมาหาพี่จันเหรอจ๊ะ
เปล่าพี่คือผมอยากจะรู้ว่าคุณกวินเข้ามาหาใคร
คุณกวินอ๋อผู้ชายคนเมื่อกี้เหรอเขามาขอพบผอ.ค่ะ
อืม แล้วพี่พอจะรู้ไหมว่า เขาจะมาคุยเรื่องอะไร
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เมื่อกี้พี่แจ้งไปที่เลขาของผอ.เขาก็เรียกขึ้นไปพบเลยนะ
ต้องเกี่ยวกับพี่พัดแน่ๆ ฮัลโหลพี่พัดพี่วินมาพบคุณหมอพ่อของนารันที่โรงพยาบาลพี่พัดรีบมาเลยนะคะ
คุณกวินใช่ไหมคะ เชิญค่ะ
พี่ อาจารย์หมอมีแขกเหรอคะ
อืม
ใครคะ
คุณกวินเจ้าของโรงแรมอวิสตา
คุณกวินเจ้าของโรงแรมอวิสตา
คุณกวินต้องการพบผมเรื่องอะไรครับ
คุณขโมยหัวใจพัฒนีภรรยาผม ไปใส่ให้นารันลูกสาวคุณใช่ไหม
จัน ทัน คุณรันมาพบอาจารย์หมอกันเหรอคะ
ใช่ คุณพ่ออยู่กับแขกที่ชื่อกวินใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณรันรู้ได้ยังไงคะ
แล้ววินมาคุยอะไรกับคุณพ่อ ใช่เรื่องผ่าตัดหัวใจหรือเปล่า
คุณกวินรู้แล้วเหรอคะ ว่ามีการผ่าตัดหัวใจ
ผมขอโทษครับ คือ ตอนนั้นผมไม่มีทางเลือก ด้วยความเห็นแก่ตัวของผมผมเลยไม่กล้าถามครับเพราะว่าถ้าคุณกวินไม่อนุญาตเนี่ยคืนนั้นก็จะเป็นคืนสุดท้ายของลูกสาวผมเช่นกันครับ
คุณเลวมาก คุณฆ่าเมียผม
ไม่ใช่นะครับคือ คุณพัฒนีเนี่ยเธอเสียชีวิตแล้วนะครับผมจึงตัดสินใจทันทีที่ทำแบบนั้น
ผมไม่เชื่อ คุณก็ต้องพูดแบบนี้เพื่อช่วยลูกสาวคุณ ผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด
ผมยอมรับผิดทุกอย่างครับ คุณจะฆ่าผมผมก็ยอมครับ
ผมทำแน่
แต่หลังจากการผ่าตัดนี่ ผมเองผมก็ยื้อชีวิตลูกสาวผมไว้ไม่ได้นะครับ
ถ้าไม่ได้ แล้วนารันลูกสาวคุณเขามาวุ่นวายกับชีวิตผมและลูกคืออะไร
นั่นไม่ใช่นารันทาลูกสาวผมนะครับ เธอคือคุณพัฒนีเจ้าของหัวใจที่ผมขโมยมาครับ
เป็นไปไม่ได้ คุณกับลูกสาวคุณแต่งเรื่องมาหลอกผม
ไม่ใช่นะวิน นี่คือพัดจริงๆ
ใช่ค่ะพี่วิน ตอนแรกหนูดีก็ไม่เชื่อ แต่นารันคนนี้คือพี่พัดจริงๆนะคะ
พวกนี้อาจจะหลอกหนูดีอยู่ก็ได้ ยังไงพี่ก็ไม่เชื่อมันเป็นไปไม่ได้หรอก แผนของคุณมันไม่ได้ผลหรอกผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
วิน ฉันเข้าใจนะว่าเรื่องนี้มันยากจะรับได้แต่ก่อนที่แกจะทำอะไรบ้าๆอย่างไปฟ้องคุณหมออ่ะแกไม่พิสูจน์ก่อนเหรอว่าเนี่ยไม่ใช่พัดตัวจริง
เธอก็บ้าไปกับพวกนี้ด้วยเหรอ
เธอสิบ้า เอาแต่ท่องนั่นแหละไม่มีไม่จริงไม่เชื่อมีความสุขนะหรือไง ทำไมไม่พิสูจน์ก่อนว่าเนี่ยพัดตัวจริงหรือเปล่า
พิสูจน์ยังไง
ให้พัดกลับบ้านดิ ให้เขาไปอยู่กับคนที่เขาเคยอยู่ไปใช้ชีวิตกับคนที่เขาเคยใช้ เธอกับลูกจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดว่าเนี่ยคือพัดตัวจริงหรือเปล่า
เจมส์ครับ การขโมยหัวใจ มันเป็นเรื่องเจ็บปวดสำหรับทุกคนนะครับ แต่คุณพัดเธอเคยบอกผมว่า นี่คือโอกาสครั้งที่สองของเธอ และ จี เอ็ม ล่ะครับ จี เอ็ม ไม่อยากได้โอกาสครั้งที่สองหรอครับ ที่จะได้คนที่ จี เอ็ม รักที่สุดกลับมา
นะคะพี่วิน พี่วินลองให้โอกาสพี่พัดอย่างที่พี่หนูจุ้นกับทันบอกเถอะนะคะ
โอ้ยทันน่ะรู้เรื่องแล้วทำไมถึงไม่ยอมบอกพี่บ้าง ปล่อยให้พี่เครียดอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้โหผมขอโทษนะพี่คือแบบ ผมไม่รู้จะบอกพี่ยังไงดีอ่ะ แต่พี่สบายใจแล้วใช่ไหม ที่คุณพัดเขาไม่โกรธพี่ เรื่องที่พี่ช่วยคุณหมอผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเธอ
อืมก็สบายใจขึ้นนั่นแหละ ที่ถ้าคุณพีรู้ว่าในร่างคุณรันไม่ใช่คุณรัน เขาคงเลิกตื้อ แล้วก็ยอมหย่าเนาะ
ไอ้คุณพีรู้ไม่ได้เลยนะพี่
เอ้าทำไมล่ะก็ทุกคนก็อยากให้คุณพัดกับคุณพีหย่ากันไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่พี่แต่พี่ลองคิดดูนะถ้าหากไอ้คุณพีรู้เรื่องเนี้ย คนอย่างไอ้คุณพีอ่ะมันต้องคิดทำเรื่องชั่วๆแน่
คุณพีเขาไม่ใช่คนเลวขนาดนั้นย่ะ
ๆนี่พี่จัน พี่จันเห็นไอ้คุณพีดีตั้งแต่เมื่อไหร่
เปล่า พี่ก็แค่พูดไปตามเหตุผลน่ะคุณพีเป็นสามีคุณรัน ถ้าคนที่เขาอยู่ด้วย ไม่ใช่คุณรัน เขาก็ต้องเลิกอยู่ดีนั่นแหละ
ไม่รู้แหละพี่ ยังไงเรื่องนี้พี่จันก็ต้องห้ามหลุดเด็ดขาดเพราะผมไม่ไว้ใจถ้าคุณพีรู้เรื่องนี้
โอเคโอเค ไปทำงานได้แล้วป่ะ ไปสิ
พี่จันแน่นะพี่
เข้าใจแล้วนะ ไปทำงาน ถ้าคุณรันตายแล้ว ก็แปลว่าฉันไม่ได้แย่งคนรักของคุณรันสินะ
คุณกวินจะให้นารันกลับมาทำงานที่นี่อย่างนั้นเหรอคะ
ไม่ใช่แค่ทำงานนะคะ แต่คุณรันยังจะเข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อช่วยดูแลโบ๊ทด้วย
แต่คนทำผิดร้ายแรงแถมยังถูกไล่ออกไปแล้วทำไมคุณกวินถึงยอมให้กลับมาคะ
ผมมีเหตุผลของผม
แต่มันไม่ถูกต้องแก้วไม่ยอมนะคะ
แล้วผมต้องทำตามใจคุณเหรอ
แก้วก็ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ จริงๆแล้วอยู่ด้วยกันหลายๆคนก็คืนเครงดี สนุกดีค่ะ
นี่ คุณแก้วยังจะกล้าอยู่ในบ้านของพวกเราต่ออีกเหรอคะ
ก็ นารันอยู่ได้ ทำไมฉันจะอยู่ไม่ได้ หน้าด้าน
แยกย้ายไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ
พี่วินอะน่าจะไล่ยาเกล็ดแก้วนั้นไปทำอะไรไม่เกรงใจพี่พัดเลยค่ะ
ก็วินเขายังไม่คิดว่านี่คือพี่
อืมจริงด้วยค่ะ
แต่ยังไงก็ขอบใจมากนะหนูดีที่เป็นห่วงพี่ อย่างน้อยพี่ก็ได้โอกาสพิสูจน์ตัวเอง พี่จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลย
ค่ะ
นี่รันกลับไปทำงานแล้วก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านเอกวิน
ใช่นี่ไงแผนบ้าๆของคุณไหนบอกให้ฉันรอฟังข่าวดีข่าวดีไหมล่ะ
เป็นอย่างนี้ได้ไงวะ ก็ตอนที่เล่าเรื่องเปลี่ยนหัวใจอ่ะแฟนคุณก็โกรธจะตายแล้วทำไมมันกลายเป็นแบบนี้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่นี่อย่าบอกนะว่าฉันจะคว้าน้ำเหลว
ไม่มีทาง ผมไม่ยอมแน่ ผมต้องได้ทุกอย่างที่ผมต้องการ
เฮ้ยทัน
หืม
สรุปว่ามึงกับคุณหนูดีนี่หายไปไหนกันมาวะ
ไปทำธุระ
แหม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 เดี๋ยวนี้มีธุระกันสองต่อสองกับคุณหนูดีด้วยนะไอ้ทัน
โอ้ย เอ้าเฮ้ยนี่มึงตบกูทำไมวะเนี่ยฮะ
มันควรไหมล่ะมึงหนีไปเที่ยวกับแฟนแล้วทิ้งให้กูทำงานคนเดียวเนี่ย
ปงแฟนที่ไหนกันวะ กูทำธุระจริงๆเว้ย
อ้าวแหมมีหลบตาเออให้มันจริงนะมึง ไม่รู้ละกูไปละพรุ่งนี้กูลางานมึงเข้ารอบเช้าแทนกูด้วย
เออ เที่ยวกับเด็กก็สบายใจนะมึงอ่ะ
Sir yes sir yes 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 sir
ทัน ทัน ทันทันไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ไปไหนอีกอะคุณ
ฉันอยากกำจัดยายเกดแก้วให้ออกจากบ้านอะไม่อย่างนั้นนะพี่วินกับพี่พัดไม่มีทางได้ใช้เวลาด้วยกันแน่เลยอะไปเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมไปไม่ได้อะไม่มีคนแทนรอบเย็นอะ
คุณ
นี่
เอ้
ได้ยินหมดแล้วนี่
ยผมไม่ได้ยินเลยเลยครับคือว่าช่วงนี้หูไม่ค่อยดีครับคือว่าผมนัดเด็กเอาไว้ครับคุณหนูดีฮะ
ควงรอบเย็นอีกรอบนะ
เออ คุณหนูดีครับให้ผมมีโอกาสไปหาแฟนเถอะนะครับ
ไม่รู้แหละถือว่าตกลงเดี๋ยว
เอ้า
เอาเฮ้ยเจอกันด้วย โอ้ยโอ้ย
มันน่าจะอยู่แถวนี้สิ
นี่คุณแน่ใจนะว่ามาถูกอ่ะ
นี่ฉันได้แผนที่มาจากฝ่ายบุคคลจะไม่ถูกได้ยังไงล่ะ
เฮ้ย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  ร้านส้มตำนี้หรือเปล่าคุณ
อ่ะนั่งนั่งนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลยสั่งเลยสั่งเลย
เอ่อป้าครับเอาตำไทยลาบหมูแล้วก็ข้าวเหนียวสองที่ครับป้า
เออเผ็ดไหม
เอาปานกลางป้า
อืม เฮ้ยหน้าไม่คุ้นแล้วมาจากไหนอะ
อ๋อ พอดีพวกเรามาทำธุระกันนะคะป้า หิวก็เลยแวะมาหาอะไรกินกัน
มาถูกที่แล้วละแวกเนี้ยนะร้านป้าเนี่ยนะอร่อยที่สุดอย่างนี้เลย
อืม แล้วนี่ป้าทำคนเดียวเหรอคะ
ทำคนเดียวโอ้ยหลานสาวข้าเนี่ย ไปทำงานโรงแรมป่ะ เป็น พี อาร์ อะไรเจ้อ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 สักอย่างเนี่ย
พี อาร์ Manager ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ
เฮ้ย ใช่แล้วใช่แล้วเนี่ยแหละอันนี้แหละแต่หลานข้าเนี่ยเขาไม่ให้พูดภาษาไทย
อืม เออป้า นี่หลานป้าอยู่ไหนอะยังไม่กลับจากที่ทำงานอะป้า
มันไม่กลับบ้านเราไปไปนอนบ้านแฟนมันหลายวันแล้วนี่ป่านนี้คงเป็นผัวแล้วมั้ง
อืม
<laughs> แฟนมันเป็นเจ้าของโรงแรมชื่อ อะไรตาตานี่แหละ
อ๋อโรงแรมอวิสต้าใช่ไหมป้า เออเพื่อนผมก็ทำงานอยู่ที่นั่นนะป้า
เออใช่เลยใช่เลย เหรอ
นี่ถ้าให้ผมทายนะหลานสาวป้าน่าจะชื่อคุณเกดแก้วใช่ไหมป้า
เฮ้ยรู้จักนางแก้วมาด้วยเหรอวะ
ก็ต้องรู้จักสิป้าชื่อเสียงเขาออกจะโด่งดังขนาดนั้นนี่เขาเป็น พี อาร์ ทั้งเก่งแล้วก็ทั้งสวยด้วยนะป้า
พูดดีอย่างนี้สิวะป้าให้กินฟรีเลยเว้ยวันนี้
ป้า
ฮะ
ผมว่าถ้ากินเสร็จเนี่ย เราสองคนจะไปโรงแรมนั้นพอดีอ่ะป้าไปกับพวกเราไหมป้าจะได้ไปเจอหลานสาวป้าด้วยไง
เออป่ะ เออไปสิ ไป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  อุ้ย ไม่ไปละ
อ้าว
นางแก้วมันไม่ให้ไปอ่ะมันกลัวว่าผัวมันจะรู้ว่ามีป้าขายส้มตำส้มตำอย่างเงี้ยขนาดค่าโทรศัพท์ไปหามันมันยังไม่พูดด้วยเหรอเองสองคนเหมือนกันอย่าไปบอกกับใครนะว่าเจอป้าตรงนี้เดี๋ยวมันไปด่าป้าเอา
โอ้ป้าผมไม่บอกใครหรอกป้าเอางี้ไหมป้า
หืม
ถ้าป้าไปหาคุณเกดแก้วไม่ได้เนี่ย ป้าฝากผมไปบอกเขาก็ได้นะป้าฝากผมไปได้
ใช่ค่ะป้า
รับรองนะป้าเรื่องนี้นอกจากคุณเกดแก้วแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้
นี่ คุณเลิกทำตัวกระตือรือร้นเป็นแม่โบ๊ทได้แล้วนะ น่ารำคาญ
คุณจะรำคาญก็เรื่องของคุณ แต่ว่าฉันเป็นแม่โบ๊ทฉันคลอดของฉันออกมา ฉันก็มีสิทธิ์รักลูกของฉัน นี่ คุณ เจ็บนะโอ๊ย
ถ้ายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณคือพัด เลิกเรียกตัวเองว่าแม่โบ๊ทสักที
คุณก็พิสูจน์สิ ความจริงก็คือความจริง คุณลองเปิดตาเปิดใจของคุณดู ถ้าคุณยังอคติอยู่แบบนี้ คุณก็ไม่มีวันได้เห็นความจริงอะไรทั้งนั้นแหละ คุณลองถามใจตัวเองจริงๆดู ว่าคุณเคยรู้สึกว่าฉันเหมือนพัดบ้างไหม ทำไมคุณต้องคอยถามว่าฉันเป็นใคร ทำไมฉันถึงรู้ว่าน้องโบ๊ทต้องร้องเพลงกล่อมด้วยเพลงของครอบครัวเรา ทำไมฉันถึงรู้ว่าที่ซ่อนของกุญแจห้องนอนโบ๊ทอยู่ใต้รูปปั้นนั่น ทำไมฉันถึงรู้ว่าคุณชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร ทำไมฉันถึงได้ผูกพันกับน้องโบ๊ทได้ไวขนาดเนี้ย และทำไมฉันถึงรู้ว่าอัฐิของพ่อแม่ฉันอยู่ที่ไหน
พอได้แล้วนะ
คุณจะปฏิเสธไปเพื่ออะไรอ่ะ ในเมื่อคุณก็รู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าฉันเหมือนพัด เพราะว่าฉันคือพัด
คุณเลิกพยายามสักทีนะ เรื่องเหล่านี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริงหรอก ผมไม่มีทางเชื่อคุณ
พี่รัน โบทคิดถึงพี่รันที่สุดเลยครับ พี่รันอยู่กับโบทนานๆนะครับ
พี่รันอยู่กับน้องบัวตลอดไปเลยได้ไหมครับ
ได้ครับจริงๆนะครับ
จริงสิครับ ทำอะไรอ่ะ
จะตกใจทำไม เป็นเมียผมจริงทำแค่นี้ไม่ต้องตกใจหรอก
นี่ บ้าหรือเปล่า
ทำไมต้องหลบผมด้วย ถ้าคุณแม่ผมจูบผมจะรู้ได้ไงคุณเป็นเมียผมจริง เมียผมใจจะขาดจริง
คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับฉันนะ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์
คุณพ่อวินกับพี่รันทะเลาะอะไรกันล่ะครับ
เอ่อไม่มีอะไรครับลูก พ่อคุยกับพี่เขาดังไปหน่อยครับ
คุณแก้วคะ ทำไมไม่เห็นสวยเหมือนในรูปเลยอะคะ
โอ๊ยอย่าเพิ่งมาซ้ำเติมได้ไหม จะไปไหนก็ไปไป
ค่ะ
นี่ ถ้าเกิดอาหารฝรั่งมันทำยากขนาดเนี้ยฉันว่าเธอกลับไปทำอาหารไทยบ้านๆที่เธอถนัดดีกว่าไหม แต่เอ๊ะฉันว่าเธอไม่ต้องทำแล้วล่ะ เพราะว่าวันนี้พี่วินโทรมาบอกฉันว่าพี่วินจะทานข้าวนอกบ้าน พอดีโบ๊ทอยากจะฉลองอะที่นารันกลับมาอยู่ที่นี่
เดี๋ยวนี้เชียร์นางนารันออกนอกหน้าจังนะ ถ้าฉันรู้ว่าเธอเปลี่ยนสีเก่งขนาดนี้ ฉันคงไม่ไว้ใจตั้งแต่แรก
นี่คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกแสนดีที่ถูกหลอกหรือไงฮะ อย่าลืมสิ ว่าที่ฉันเชื่อเธอตั้งแต่แรกอะก็เพราะเธอมันตอแหลได้โลกแต่ว่าตอนนี้ ฉันรู้ทันเธอหมดทุกอย่างแล้วนะ ฉันก็ต้องเปลี่ยนกลับไปอยู่ข้างคนที่เขาเหมาะสมกับพี่วิน และก็เป็นคนที่พี่วินรักจริงๆนะสิ
แล้วคิดว่าฉันจะยอมเหรอ
ถ้าพี่วินรู้ว่าเธอออกจากบ้านมาเพราะไม่ได้ทะเลาะกับป้า แต่เธอมีแผนที่จะจับพี่วิน เตรียมตัวออกจากบริษัทได้เลย
แผนบ้าแผนบอแหละ
เลิกแอปเถอะ กลับไปช่วยป้าเธอขายส้มตำนู่นปะ
นี่มึงไปหาป้ากูมาเหรอ
นี่ จะออกจากบ้านนี้ดีๆ หรือว่าจะให้ฉันแฉทุกอย่างเกี่ยวกับแก กับพี่วิน
นางแก้วหายไปเลยนะมึงอ่ะเนี่ยไม่ใช่จับคุณกวินได้แล้วก็ทิ้งป้าต้องมารับป้าไปอยู่ด้วยจะรวยก็ต้องรวยด้วยกันทิ้งกูละหน้าดู
ได้ ฉันไปก็ได้ แต่ถ้าแกหักหลังฉันเมื่อไหร่ ฉันเอาแกตายแน่
ฮะ อีเด็กผู้หญิงผู้ชายสองคนที่มากลางวันเนี่ยเป็นคู่แข่งแกเหรอ
ก็ใช่นะสิป้า อุ้ยทำไมป้านี่โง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 ่ขนาดนี้ มีปากสักแต่จะพูดไม่รู้จะคิด
นะอีนี่นี่มาด่ากูอีกแล้วก็มันบอกว่ามันรู้จักเองนับถือเองข้าก็นึกว่าเป็นพวกเดียวกับเองเว้ย
อุ้ยอยากจะบ้า ป้านะป้า อยู่ดีๆก็มาตัดโอกาสฉันแล้วก็ไปเปิดโอกาสให้นารัน พังพังพังแผนพังหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 อีแก้วอีแก้วอีแก้วแล้วทีนี้มึงจะทำยังไงเอาอย่างนี้ไหมกูว่ามึงออกจากงานไปหาผู้ชายรวยๆจับใหม่ก็ได้
จะบ้าเหรอป้า ฉันรักคุณกวิน แล้วยังไงฉันก็ไม่มีทางยอมแพ้ด้วย
อะ แล้วเอ็งจะทำยังไงอีกฮะกูเห็นมึงทำตั้งกี่แผนกี่แผนก็ไม่สำเร็จสักแผนหนึ่ง
ก็ถ้าเราทำไม่สำเร็จก็ให้คนอื่นมันทำ
และเอ็งจะให้ใครทำวะนางแก้ว
บอกไปจะให้ป้าไปโง่บอกคนอื่นอีกเหรอ
อ้าวโธ่ อีหลานเวนเฮ้ยอีเวนด่ากูจังเลยระวังเธอนรกจะกินหัวมึงนะอีนี่นี่จริง
ยืนมองทำไมล่ะคะพี่วิน ทำไมไม่เข้าไปหาพวกเขาล่ะ
ไม่เป็นไร
หนูดีรู้นะคะว่ามันยากที่จะยอมรับเรื่องนี้ แต่ถ้าพี่วินลองเปิดใจ แล้วก็ยอมรับความรู้สึกจริงๆของตัวเอง พี่วินจะสัมผัสได้ค่ะ ว่านี่คือพี่พัด
เดี๋ยวดี เรากำลังลนสองพ่อลูกนี้เล่นละครหลอกเราอยู่นะเขาไม่อยากให้พี่เอาเรื่องที่เขาฆ่าพัด เขาเลยสร้างเรื่องหลอกเรา
พี่วินคะ หนูดีถามจริงๆเถอะนะคะ ว่าเวลาที่พี่วินอยู่ใกล้นารันคนนี้ มันไม่ทำให้พี่วินคิดถึงพี่พัดบ้างเลยเหรอคะ ลองคิดดูดีๆนะคะพี่วิน
สวัสดีจ้ะ
อย่าคิดนะ ว่ามียายวดีถือหางแล้วฉันจะยอมแพ้ง่ายๆ
แต่เธอก็แพ้อยู่นะ
โอ๊ย เป็นอะไรหรือเปล่า แต่ฉันก็ไม่เคยแพ้ใครนะ มาฉันช่วยเจ็บไหมอ่ะ
ลัน ลัน อย่าทำอย่างนี้กับพี่นะคะกลับบ้าน
ปล่อยฉันนะไม่ไปฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นปล่อย
แต่คุณเป็นเมียผม
ฉันไม่ใช่เมียคุณปล่อย
ลัน
นี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวไม่ต้องออกมา
ฉันไม่ไป
ผัวเมียเขาทะเลาะกัน
ลัน
ปล่อย
กลับไปทำงานไป
ปล่อยฉันนะบ้า ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ทำอะไรกันน่ะ
คุณมีสิทธิ์อะไรเอาเมียผมไปอยู่ที่บ้านคุณน่ะ
กลับไปเลยพี่สมาเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของคุณ
ทำไมจะไม่ใช่ถึงคุณจะความจำเสื่อมอะแต่ผมไม่เสื่อม ผมจำได้ว่าคุณคือเมียผม ถ้าผมจะต้องกลับ ลันต้องกลับกับผม ผมไม่ทิ้งคุณไว้กับชู้คุณแน่
ผมกับนารันไม่ได้เป็นชู้กันนะ
งั้นก็คืนเมียผมมาดิ
ฉันไม่ใช่เมียคุณ
หน้าด้านกล้าพูดต่อหน้าผัวเลยเหรอว่าไม่ใช่เมียทุเรศคุณกวินคะจะปล่อยให้โรงแรมเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะผู้หญิงคนนี้เหรอคะ
หยุดพูดนะแก้วมันไม่ใช่เรื่องของเธอเธอควรออกจากห้องนี้ไปเลยด้วยซ้ำ
แก้วพูดถูกแล้ว คุณกลับมาซะเถอะ หยุดสร้างความวุ่นวายได้แล้ว
ไปละ
ไม่นะ ไม่ฉันไม่ไป ปล่อยฉันนะวิน วินอย่าปล่อยฉันไปกับเขานะวินเขาจะข่มขืนฉันปล่อย
บอกให้ไป ปล่อยผมหน่อยเถอะฮะ
วินเขาจะข่มขืนฉันวินวินช่วยด้วยวิน
เดี๋ยว หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย นี่แหละของคุณอะ
เรื่องข่มขืนน่ะคืออะไร
พี่สมาเคยวางยาฉันค่ะ ไปดูหลักฐานที่โรงพยาบาลก็ได้
แล้วไงอะคนเป็นผัวเมียกันเมียไม่ยอมก็สิทธิ์ของผัว คุณอะหลีกไปหยุด
หยุด
ไอ้วิน มึง เฮ้ย ทำอะไรกูเฮ้ย หยุดทำอะไรปล่อย
เอาตัวออกไป
หยุดหยุด ไป
คุณกวินนี่คุณกำลังจะลักพาตัวเมียคนอื่นนะคะ
ออกไป ออกไปให้หมด
ขอบคุณนะคะวิน
ที่ผมช่วยเนี่ย ไม่ได้เพราะเชื่อว่าคุณเป็นพัดนะ อย่าเข้าใจผิด
กูบอกให้ปล่อย ไม่ต้องตามมานะเว้ย กูเดินกันเองได้
คุณ อย่ายอมแพ้ง่ายๆสิคุณเป็นผัวเขานะ
แล้วถ้าหลันแจ้งความว่าผมไม่อยากปั้มเขาอะ ผมก็โดนจับมาดิ
โอ้ยคุณอะไรของคุณเนี่ยเป็นผัวภาษาอะไรเมียคนเดียวก็เอาไม่อยู่
ไม่คิดจะโทษตัวเองบ้างไงฮะไหนบอกว่าเป็นแฟน เท่าที่ผมเห็นน่ะ มันดูรักเมียผมมากกว่าคุณอีก
โอ๊ย ทำยังไงก็ไม่มีทางชนะอินารัน ไม่รู้แหละยังไงคุณก็ต้องเอาเมียคุณกลับไป อุ้ย
อ่ะพอแล้วครับลูกมา
อุ้ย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 เช็ดหัวด้วย
อืม
คุณพ่อเป็นยังเจ็บแผลอยู่ไหมครับ
พ่อไม่เจ็บแล้วครับ โบ๊ทครับ โบ๊ทเคยบอกว่า คุณพี่รันกับคุณแม่พัดเนี่ยเขาเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วโบ๊ทยังคิดอย่างนั้นอยู่ป่ะครับ
ครับ
แต่พี่รันกับคุณแม่พัดเนี่ยเขาเป็นคนละคนกันนะลูก
คุณแม่พัดรู้ว่าโบชอบกินอะไรชอบเล่นเกมอะไรพี่รันก็รู้ครับ
พ่อก็รู้ เรื่องแบบนี้มันเดากันได้นะลูก
โบ๊ทอยากให้พี่รันกับคุณแม่พัดเป็นคนคนเดียวกันนะครับ
ว่าสำหรับฉันและเธอคือทุกสิ่ง เป็นแรงบันดาลใจเป็นทุกๆอย่าง เธอเชื่อมให้ฉันเห็นภาพที่สวยงามของชีวิต แม้ว่าเรา ยังไม่ทันได้รู้จัก กันเลย
ผมอยากจะคุยกับคุณ
ผิดที่คิดเกินเลยไปไกล ผิดที่รู้แต่